วัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคน หลังจากพี่กลับมาจากที่ทำงานแล้วเนาะ แล้วพี่ก็ <laughs> รอต้นฝิ่นของเราไม่ไหวค่ะทุกคน พี่ก็เลยถอนต้นฝิ่นอยู่ติดๆกันน่ะ มักเยอะๆน่ะ ที่พี่ถ่ายคลิปให้ดู พี่ก็เลยเอามาปลูกเลยค่ะทุกคน เอาหันไปดูกันเลย เตรง ล่าสุดค่ะ FC พี่ได้ปลูกฝิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เพราะว่าพี่ขี้เกียจรอ เพราะว่าฝนก็ไม่ตก แล้วถ้าฝนไม่ตกนะ เม็ดฝิ่นที่พี่โรยอ่ะ ก็จะช้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นทีหลังก็จะเป็นสองรุ่นเลยค่ะ แต่พี่ก็ได้ปลูกฝิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่เอาฝิ่นมาปลูกเต็มไปหมดแล้ว 42 ต้นค่ะทุกคน ทั้งหมด 42 ต้นค่ะ พี่ปลูกเป็นแถวนี้เลย เดี๋ยวรอเขาสูงนะ รอเขาสูงก็จะเต็มนี่เลยค่ะทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็น ส่วนเม็ดที่พี่เอาโรยนั้นก็คือ ให้เขาขึ้นมาทีหลังเลย แล้วก็เขาก็จะอยู่เต็มนี้แหละ แล้วก็จะเป็นสองรุ่นเลยค่ะ อันนี้คือที่พี่ปลูกนันนี้ก็เขาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะ แต่ส่วนเม็ดที่พี่เพิ่งเพาะนี่ ถ้าขึ้นมาทีหลังนี่ก็จะต่ำ จะต่ำแล้วก็จะออกดอกทีหลัง อันนี้ก็จะออกดอกก่อนค่ะทุกคน แต่พี่หวังว่าเขาจะรอดให้พี่หมด หมดทุกต้นนะคะทุกคน นี่ 42 ต้นค่ะ FC พี่ปลูก 42 ต้นค่ะ และถ้าเจอดินแบบนี้นะ แล้วก็ช่วยรดน้ำหน่อยหนึ่งนะ เขาต้องลูดขึ้นอย่างเร็วมากค่ะทุกคนนี่ แต่ว่าอันนี้ก็คือพี่คิดว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้แมลงอะไรนะ ที่ผสมเกสรนั่นนะ ก็คงจะผสมเรียบร้อยแล้วแหละนะ จากปีที่แล้วพี่ก็เลยเอามาปลูกเลยค่ะทุกคน จะมาลองดูกันนะคะ ตอนที่เขาออกดอก พี่ว่าทุกคนน่ะ FC อ่ะต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นดอกฝิ่นที่ผสมเกสรเรียบร้อยแล้ว และก็จะสวยงามมาก เป็นสีสวยงามมาก ทั้งสีแดงแป๊ด แล้วก็สีชมพู แล้วก็กลีบที่พี่เพิ่งปลูกเนี่ย พี่คิดว่าจะเป็นสีแดงกับสีชมพูค่ะ แต่เม็ดที่พี่เอาไปเพาะเมื่อวาน พี่คิดว่าจะเป็นสีส้มค่ะ จะเป็นสีส้มและก็สีแดง สีชมพูปนกันค่ะ เพราะว่าไอ้นั่นเป็นเกสรที่ถูกผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้พี่คิดว่าที่พี่ปลูกนี่ พี่คิดว่าจะเป็นสีชมพูกับสีแดงสองสีค่ะทุกคน แต่เราคอยดูว่า พอเขาลูดขึ้นมาแล้วทุกคน FC จะได้เห็นว่ามันเป็นสีอะไรกันแน่นะคะ ทุกคน นี่และหน้าบ้านพี่นี่ เห็นไหม ส่วนดอกนี่ก็กำลังจะออกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนหรอกเด้อ <laughs> แต่อันนี้สีขาวออกหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ออกเกือบหมดแล้ว แต่ว่าถ้ามีแดดนี่เขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ จะออกมาเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวพี่จะคอยดูว่า มันจะสวยงามขนาดไหนนะ หน้าบ้านพี่จะเต็มไปด้วยดอกฝิ่นค่ะทุกคน <laughs> ฝิ่นที่นี่ไม่มีปัญหาค่ะทุกคน ฝิ่นที่นี่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะ ที่ไอ้ FC เพราะว่าตามทุ่งนาหรืออะไรนี่ก็เต็มไปด้วยดอกฝิ่นทั้งนั้นเลยค่ะ เขาไม่ได้เอาไปทำอะไรทั้งนั้น ฝิ่นพวกนี้ก็เป็นแค่ความสวยงามค่ะทุกคนนะ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปสกัดหรือว่าเป็นฝิ่นที่เมืองไทยเราเคยต้องห้ามหรืออะไรนะคะ ไม่ใช่ฝิ่นแบบนั้นนะคะทุกคน แต่มันคล้ายๆกันนั่นเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยดูตอนที่โตขึ้นนะคะทุกคน แล้วพี่จะอัปเดตให้ดู พี่หวังว่าเขาจะรอดให้พี่หมดเลย <laughs> รอดหมด รอดหมดนะ เพราะพี่ก็จะรดน้ำช่วยด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ในนี้นี่เขาก็จะสูง แล้วก็ดินก็ดีด้วยนะ เพราะดินนี้เป็นดินที่พี่ปลูกดาวเรืองเมื่อปีที่แล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ Wanapa Danmark ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากนะคะสำหรับ 400 ผู้ติดตามแล้วนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เร็วขนาดนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับไอ้ดอกไม้สวยๆ ในหน้าบ้านของพี่เนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย